เอ้า
ป้า
อ่า
คันเพชรน้องเตี้ยสิจำได้บาทนี่
ว่าได้บ่สุกเพชรบ่เจ้าวะ
ให้น้องปลามาเหนิงแปลงร่างมาบัดนี้
โอ้ เอา
สบายดี
เมื่อเอายังลูกนะ
เอาวันนี้
เอามากินกับยังนะ
กินกับอื้อ
ใช้หมองม่วงเจ้าคือบ่เห็น
อันนะ
อื
โอ้ยบางหมองหมากเดียวเนาะ
ม
แซ่บบ่น้องมวย
มื้อนี้ มากิน
แซ่บ
ตำ
เออน้องเตี้ยผู้เฮ็ดและแซ่บบ่ลูก
มี
ฮะ
เอ้า
ผู้เฮ็ดแบบบ่จักแซ่บบาดนี้
หัวอีกแล้ว
ผู้บ่เฮ็ดแบบว่าแซ่บ
โอ้มันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วสิมือเฮาอีก โอ้ย อ่า เปิดภาพออกมาเมื่อนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ทางอา เฮือนน้องปลาเพิ่นตอนเที่ยงๆพี่น้องเนาะ โดยเอาก่อนอื่นก็ต้องกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุคนเด้อเนาะ โดย ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสแกวบ้านเฮาอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้เนาะ อ่ะสแกวมาบ้านน้องปลาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังโดงนะ เอ้า
สบายดี
โด
สิตำมี
ย
สบายดีงามแท้
สิตำมี
โดยสบายด
อื
สบายดีีน้องหล่า
มคนผู้จบผู้งาม
ห่วยคือเปียผมแล้วบัดนี้เนาะ
ป้าทางนั้นเฮ็ดหยังบัดนี่ โดย
สบายดีน้องมวย
อื ม เฮ็ดหยังน้องเตี้ย
คืองามแท้เปียผมสองข้างเนี่ย
สบายดี
โดยเจงเพชรสิเฮ็ดหยังคือมันหลายแท้ของเพชรกะ
ตอนข้ากับต้มนี่ลวกมีบ่จ้า
เอาแบบสุดๆเอาแบบแสบตูดแล้วนะ
ป้าสิ ป้า
แบบแซ่บตูด
มาบัดนี้คือมาเปียกผมหมดคู่คู่คนบัดนี้ บ่
ย่างกับเอาแบบแซ่บตูดก็อยู่บ่ไหวเนาะห้องน้ำมีบ่แถวนี้เนาะ
มี
น้ำธรรมชาติมีอยู่
หลายอยู่เด้ของเรา
ของน้ำธรรมชาติ
ห้องน้ำธรรมชาติบ่
เอ อ
อืมห้องน้ำธรรมชาติเนาะ
มาแต่เก่าเพิ่นนี่อ่ามีแต่จุกผม
บ่
มีแต่มัด
แม่นแต่เมื่อนี้มีสาวเสริมสวยมา
อืมเดี๋ยวนี้มาแปะ
ป้า งามมื้อนี่
ว่าสร้างเสริมสวยก็มาครั้งแรกเนาะ
แม่น
อ่าโมเมนต์ครั้งแรกรอบที่สองนี่ฉันได้
แม่น
พูดคุยกับน้องปลาเพิ่นทุกคนเลย
ป้าสิตำมีสิใช้เบิดหั่นบ่หมกพริกนะ
แม่น
เบิ่งค่ะ
อ๋อน้องปลาสิกินได้อยู่บ่เลยลูก
นะ ใครจะเป็นคนเฮ็ดน้องเตี้ยบ่
ขอบอกกินได้
เออแม่นนะเจ้าบ่ได้กินมี
เอ้
อ้า
แม่น
ยเฮ็ดน้องเตี้ย
แต่สิโซสิมือซื่อบ่
บ่โชว์นะให้ในสาวโชว์มาเป็นกลาง
อืม
เอาบวงมาไหมหนู
ค้างคอแล้วก็มาเป็นแบบ คนกวนประสาทนะ
เอาน้ำมันตกลงนี่
โอ้พระอันเจ้าอันบ่
แม่น
อื
<laughs> แม่น
ม ทางน้องมวยกับอ่าน้องเตี้ยเพิ่น
ผู้โตว่าตัวเองเป็นคนกวนประสาทคนอื่น
สิโซสิมือมื้อนี้
แม่นเลยคอยค่ะ
อืม
โอ้ยเนาะ
คำบ่มีคอยนี่คำบ่หัวได้
ตำตำต
โอ
เขาบอกคอยนี่เป็นแบบเด็กน้อยที่ดื้อที่สุดในชีวิตเลย
้ บ่
จ้า
ว้าว คือว่าแบบนั้น
ถือว่า ถือว่าดื้อที่สุดแต่ยังน้อยๆเนาะ
ตอนใหญ่นี่ได้สะ
แม่ก็ยังดื้ออยู่กวนประสาทอยู่เดี๋ยวนี้ก็
อ้าว
กำลังสิกวนเขา
แม่
กำลังสิกวน
แม่นคือว่าสิกวน
นั่นเด้ บอกอย่ากวนได้แล้วน้ำกำลังใสเดี๋ยวมันสิขุ่น
<laughs>
เออ เออหมูยังบ่ทันได้อาบน้ำขุ่นเด้
อืม
โดยเอาว่าหยอกน้องเพิ่นให้น้องเพิ่นส่วนหลายนี่สิมีแต่ YouTube ทางผู้ชายเนาะน้องเพิ่นก็อาจสิบ่กล้าปากกล้าเว้าเนาะล่ะ
แม่น
ถ้าเป็นแบบ YouTube พวกมันยิ่งมาหานี่น้องเพิ่นก็สิแบบ
ร่าเริง
เออร่าเริงการพูดการจาก็แบบความคิดก็แบบคล้ายๆกับแม่กับลูกนะเนาะแม่นบ่น้องล่ะ
แม่น
เออโดย
หรือว่ารำคาญบ่ทางข่อยมานี่
บ่
เออ
ม่วนซ้ำ
สาวแก้วมาลุติม่วนซ้ำนั่นล่ะเนาะ
ม่วน โอ
บ่บ่มีความคิดแบบนั้นในหัวเลยเนาะอืมแม่นอีหล่ะ
้ แต่ว่ามีความคิดเบิกบานม่วนชื่น
แม่นมีแต่ว่าหลายคู่หลายคนมาคนบ่เคยเห็นก็ได้เห็นกันเนาะนางเนาะ
แม่นๆโดย
มันก็เลยม่วน
โอ้ทางนี้เพิ่น
ว้าทางนั้นเฮ็ดเลยปอกๆแล้วทางนั้น
เฮ็ดหยังปอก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 
ข้างหลังกำลัง
ป้าสิใส่บ่ได้บ่นี่ ป้า
โดย
เจ้ามันยังคือกินเก่งแท้
เอาเทื่อแต่ละเทื่อเฮ็ดกินข้าวนี่ไผจะเป็นคนเฮ็ดนั่นล่ะ
ที่กินเลี้ยงบางทีกะเขาเสียมากอ่ะ เห็ดเด้อข่อยสิทางพากิน
อืม
เออแบบว่าเห็ดเด้อข่อยสิเป็นคนคั่วบัดนี้คั่วอันนั้นคั่วเด้อข่อยสิเป็นคนกินบัด
เออ
กับเสเตี้ยนะบ่
แม่น
เลย
ก็แบบตลกเสียงเมียงหั่นแหละ
แล้วเทื่อก็ อ๋
ถ้า
อ
เออ
ข่อยแนะนำเมียงเมียงมาป่านเด้ออ่ะสู้ป่านโหลดเดี๋ยวกูสิซะบัดวันนี้มาซะเด้อ สู้ซะโหลดเดี๋ยวกูสิเก็บ
เออ
มานี่มาเก็บเด้อเก็บโหลดเดี๋ยวกูสิปั่น
อืม
สุดท้ายแล้วเรียบร้อย
<laughs>
บ่แพ้ออกเชียงเมียง
บ่ให้เสียงเมียงคือเก่า
มีแต่แบบนั้นบ่เจ้าน่ะ
แม่น
โอ้ย
เลยโอ้อันนี้ก็ว่าได้กับสไตล์เชียงเมียงนะนี่เนาะ
บัดนี้น้องเตี้ย
เออ
คำเพิ่นเฮ็ดว่านั่นน่ะ เอาชิงเมียงกับแพ้หัวคือเก่าได้
หยัง
เก็บแล้วกูสิปั้นว่ะ
แม่น
กูสินอนว่ะโอ้ยพอเขาเก็บเบิดเขาเมื่อป้าพุ่นติบัดนี้
เมื่อป้าข่อยก็ไปลัดหนาวันลัดหนาข่อยเอาเอียนขึ้นเธอข่อยก็ได้ปลาคือเก่าเขาได้อาหารข่อยเมื่ออีกฉบับนำ
ว่าเออเคยเคยเบิ่งในสายมานะ
เบิ่งน้ำชาเตี้ยเพิ่น
อืมทางโทรทัศน์หรือว่าโทรศัพท์
บัดนี้สเตี้ยจื้อไว้แล้วบัดนี้
อืมว่า
สเตี้ยเพิ่นสิว่าเพิ่นสิอ่ะบ่ต้องอันนั้นว่าเนาะสเตี้ยเนาะ
เอ อโดยโดย ที่เอาอันนี้มาคนนี่อันน้องป้า
บ่ต้องอันว่าอันนั้นเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
มีหมอคน
มีแต่โอ้ยอย่าพานอนท่ารถว่าสิเวลาเจ้าเฮ็ดกินแบบนี้นะ นอนท่านอนท่าเนี่ย
นอนเย็นสบายเลย
เออเจ้าเพิ่นกินบัดนี้กับน้องหมวย
เฮ็ดเรียบร้อยเลยเนาะนางเนาะ
ส่งแดง
น้ำมีที่
เออเอาตำเอาใส่เครื่องมันพร้อมบ่
โดย
อื
บางเรื่องอาบที่บ่
ม
คือพอดี
อันนี้ตำ
อ้าว
กินได้ประมาณ
นี่
แล้วแต่ได้อเฮ้ย
กิน
ใส่
ตอนเที่ยงเลยเนาะนางเนาะ
เออใส่แล้ว ถามถามเองตอบเอง
โดยโดย
<laughs> คือว่าน้องน้องอาน้องเตี้ยนี่เฮ็ดอันของกินเก่งบ่
เก่ง
บ่เก่งแต่ว่าอยู่เฮือนเฮ็ดกินบ่
โดย
โอ้เฮ็ดกินนี่เป็น
เดี๋ยวจะมาเพราะว่าส่งหาเปิดปูนเลย
ไปนั่งปูนไฟล่ะ
เอ้าญี่ปุ่น
คนปูนอยู่ปูน
อืมมันยังอ่ะนะอันนี้บ่บอดนะเฮ็ดนั่นนะ ปลูกผักนะ
นี่
โอ้
ปลูกแล้วบ่นะ
หอบกันเลย
ตอนแรกลงมือ
ตอนแรกลงมือ
อืม
โอ้เอาแดดอ่อนๆก่อนเนาะ ตอนนี้ยังแดดจ้าอยู่ ยังบ่กล้าลงมือปานใด
จักว่าบ่แม่นคุยแล้วบ่นั่นน่ะ
คุยแล้ว
มันคุยโพดบ่ได้เป็นตาเอาได้เนาะ
เอาต่ำดิโอเคเอาเอามีแนวจับเอาไว้ล่ะ
แม่น เสียงเมียงเพิ่นว่า เพราะน่ะเพิ่นเป็นเสียงเมียงเพิ่นน่ะบ่ได้ว่าแม่นเพิ่นได้เป็นผู้เฮ็ดสติอันนังเตี้ย เพราะน่ะเพิ่นเป็นเสียงเมียง <laughs> สุดท้ายจักไผเป็นเสียงเมียง
น้องมวยก็เสียง
เออ แต่เพิ่นก็เว้าหยอกให้คำๆเนาะ
ไปท้องน้ำมาก่อนนะ
ตอกสมอหนึ่งนี่ลูก
ต่อ
มีปลาบ่มีปลาบ่
อืมตะ เฮ็ดหยัง
มีปลา
เบิ่งเด้อลูก
เอ้ย
เอาปลามัน
สบายดีเด้อน้องมวย โดยสบายดีน้องเตี้ยเฮ็ดหยัง
ย่าขึ้นขี้บ่
เนี่ยเป็นขี้ตัวลงน้องน้ำแล้วก็บ่ตัวขึ้นแล้ว คนเก่ง
อันนี้แม่ไม่นาว
ถ้าเราสิปลาบ่
อ้าวเจ้าคือกินดิบซั่นลูก ยาไหม เออ ลอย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 อันน่ะโอเค
เจ้าสิไปเอาข้างนอกบ่ลูก
โดยสิไปถ่ายอยู่โฮมม่วงเด้อลูกเด้อ โดยผูกไปได้พี่น้องเอ้ยทางน้องมวย โจมกระโตกอ่าตามมีไปแล้ว
ตามมีเอาวิ่งแต่คนละแจ้ละแจอันเนาะ
แมน โอเคเนาะไปเบิ่งกินตามมีน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยตอนถึงเที่ยง
โดย
เป็นอะไร
พี่น้องเด้อมากินตำมี่น้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ห้อง เอฟ ซี กินน้ำกันแน่
มันได้กินตะมีน้ำเดียว
น้องเตี้ยคือบัวเอิ้นค่ะ อืมมีแต่ยิ้มโอ้ย
แต่มาแล้วน้องเตี้ยนี่
เนาะ
อ่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษ เอาตามเองซีเบิ่ง เป็นไง
ตำเองกินเองแซ่บเอง <laughs> เออ แซ่บบ่
เป็นอะไรน้องมวย
เจ้าเฮ็ดเพชรเจ้ามักเผ็ดบ่
อันนี้ข่อยเขาบ่เป็น
เอ้า
คันเพชรน้องเตี้ยสิจำได้บาทนี่
ว่าได้บ่สุกเผ็ดบ่เจ้าวะ
ให้น้องปลามาเหนิงแปลงร่างมาบัดนี้
อ้าว
สบายดี
เมื่อเอายังลูกนะ
เอาวันนี้
เอามากินกับยังนะ
กินกับ
ใช้หมองม่วงเจ้าคือบ่เห็น
อันนะ
อืม
โอ้ยมองมองมันเดียวเนาะ
แซ่บน้องมวย
มื้อนี้ มากิน
แซ่บ
ต
เออน้องเตี้ยผู้เฮ็ดได้แซ่บบ่ลูก
มีำเอ้า
ผู้เฮ็ดแบบบ่จักแซ่บบาดนี้ ผู้บ่เฮ็ดแบบว่าแซ่บ
โอ้มันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วสิมือเฮาเองใช่ไหม
เด้อต้องให้กำลังใจเจ้าของเด้อ
คันลุกก็บอกกันนี่เด้อ แต่ว่าทางเฮาลูกนี่เฮาบ่บอกได้เฮา
ไอไอแบบพี่น้องเลย
เกิดอะไรขึ้นแล้วนะฮะ
เอากินน้ำเดียวนี่
กินกิน
ไม่ได้กินยา
เอากินว่าสุก
เพิ่นกินขนมลายนะน้องปลานะ
ปวดหัวเลย
โอ้เจะกินขนมได้แล้วเอ้ยนะ
นั่นแหละจะกินได้
ไม่กินยาบ่นะไม่ได้กินบ่มีบ่ลูก
สมอง
สมองหลงแห้งโคตรว่า
เอามากินได้ไหมน้ำหมูแม่นั่งกินส้มน้ำหมูนี่
นั่งดงนั่งด่า
เพราะว่าเรากินนี่บ่ได้เนาะ
แม่นต้องกินส้มม่วง
เอ้ากินนี่บ่
โอ้นั่งกลางผู้เจ้าฮะเออ
เนาะน้องมวย
ปินหน้าเด้อปินหน้าเด้อห้ามปินหลังมาใส่เด้อ
อีกจะหน่อย
อ่าเอามาวันนี้คือแปลงร่างใส่เสื้อแขนยาวอ่ะ
สมองค่อยเกือบเสื่อมกินนี่
เป็นยัง
ค่อยคิดแต่อย่างเดียวค่อยคิดว่าลุกขึ้นก็คิดว่าเตียงปีนนี่
ระแวงได้น้องปลา
โอ้ย
อ่ะน้องล่ะกินมีบ่ได้กินหมกสมนะลูกเด้อ
โดย
ส่งมาตอนนี้
ซื้อหมกสมมาตอนน้องเพิ่น
บ้านเฮาห้องมาเกี้ยงได้นี่นะ
จักห้องอย่างแรกก็
อืมมาเกี้ยง
เออหมกสมเพิ่นก็ข่อยอยู่บ่
เออพี่กัน
น่ะ
อ๋อแล้วซั่น
เออมาเกี้ยงชมความมัน
เจ้า
อ๋อมักส้มเกี้ยงเนาะ
เออ
อืมก็
ชิมก่อนที่มือน้องเตี้ยนี่
เป็นยังไง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ทำหมกเกี้ยงได้เนาะนางเนาะ
ที่มือน้องเตี้ย
ถึงใจเลยบ่
เพราะว่าน้องเพิ่นบ่ได้กินมีได้ก็เลยเอาหมกสมให้เพิ่นซะเป็นจังได๋แซ่บอยู่บ่ทางทีมงานเฮากะ
อ่าแซ่บ
โอ้ว่าสุขสนานคำใหญ่
เรื่องหูก็บอก
คำหน่อยบ่ฮู้จักรสชาติเลยเนาะ
คำน้อยบ่ฮู้จักรสชาติว่าซั่นโดยโดย
เคยเห็ดมาก่อนบ่น้องเตี้ย
โดย
อืมพอเนาะ
กำลังกินแบบอร่อยทุกคนเลย
มันนี่มันนี่ตำหนิมื้อหน้ามื้อหน้า
เฮ้ยมาพี่ก็ได้ลูก
ไปยังบัดนี้ ไปไอ
ไปไออีกแล้ว
โอ้ยเพราะว่าเพิ่นกินขนมลายมื้อเช้านี่เบิดซบหนึ่งผู้เดียว
ศพหนึ่งเนาะน้องผู้เดียว
เบิดซอง
ขนอก็บ่ขนอก็บ่ให้กินอะไรแล้ว
แม่นเจ้าไอบ่กินขนมแล้วบัดนี้ลูกเด้อ
แม่ถือไปนำเลย
คือไปน้ำมวยกิน
มวยกินไม่ถือไปน้ำซับ
บ่สิบ่ให้เพิ่นกินดอกวันนี้นะ
เนาะบ้าบ่
ยุติซะ
ถือเป็นซบไปเลย
แม่น
เช้าเลยเนาะเป็นกิน กินขนมลงทุกมื้อ
กินมักชมนั่นล่ะกินมักชมมันสั่งหายคันคอ
อย่ากินเด้อขนมบัดนี้เด้อ
บ่กินยาขนอนไอน้ำ
แต่อย่าหันมาหาขนม
แม่น
ไปกินพ่อคำเลยเด้
ยังทันได้กิน
ยัง
เออ มันโอ้ยมันเห็ดถือกินนะ
คือกินซื้อกับไอได้ผลขนอน
คนแพ้แพ้ขนอจังเนาะ
ขนอนน่ะยิ่งคันคอ
เอาไปใส่น้องมวย
แม่น
น้องมวยถอย
อิ่มเลย
ถอยแล้วว่าบัดนี้
เบิ่งน้องมวยนี่ปากปากแดงแล้วน้องมวย
กินกิน
ปากแดงชุบน้ำปืนเลยเนี่ย
น้องเตี้ยเป็นอะไรเจ้าวะเผ็ดอยู่บ่
เจ้าของ
อ่าถือว่าน้องเตี้ยเพิ่นนี่กินเผ็ดเก่งแน่นึง
ยังเพิ่ง
ยังบ่ครึ่งเพิ่นความเผ็ดน่ะบ่อืม
กินมักชมมันสั่งหายคันคอ
แข็งแรงได้กินเผ็ดนะแต่เผ็ดหลายก็เสียท้องเนาะ
แม่น
คือว่าแต่ซุมื้อนี่มันร้อนเฮากินน้ำเย็นแน่เนาะแล้วก็คันคอแน่แล้วก็
อากาศร้อนเด้
อากาศร้อนอืมอืมหวานอยู่บ่ล่ะ
แซ่บบ่
แซ่บแล้ว
ขนมกับหมักสมอันได้แซ่บกว่ากันนังหรอ
ขนมเมื่อเหรอ
ยังชูขนมบ่ได้อยู่แต่ว่าขนมนี่คงมักนะเนาะอืมชูขนมบ่ได้ว่าซั่นทุกคนเลย
มากินขนมแก้เผ็ดนะน้องม้วย
ขนมมา
ขนม
ขนมนี่บ่แม่นหยังเนาะถ้าจำเป็นก็บ่อยากให้น้องเพิ่นกินปานใดแม่นอยู่ของมักเนาะ
ยังเพิ่นยาแหละน้อง
แม่น
อืมเพราะว่าเพิ่นไอนะเพิ่นกินแล้วเพิ่นไอเด้อ
กินให้แม่น้องเตี้ยยังบ่ทันเบิดซ้
เพราะว่ามื้อนี้นั่นดึกไปเบิดช่องซบเลยรอมื้อนี้
แม่นบ่
พู้นน่ะเห็นหลักฐานผู้หอยนำ
ป้า โต
กกขามพุ่นน่ะเออสมว่าของมักก็ดีเนาะยิ้มไปเปื่อยลงละอืมๆถ้าจำเป็นถ้าบ่จำเป็นก็บ่อยากให้กินไปเจ็บเอ็นเอ็นอุ่นมันไปยากเนาะหาซื้อหืดซื้อยาก็ยาก
ำป้าผู้บาสิรัตเพิ่น
เอาน้องตำมากินกินได้
เพิ่นตำให้กินได้ก็ต้องกินเลยเนาะ
ฉะนั้นก็กินผู้เดียวก็เป็นเนาะเจ้าก็เนาะ
มากินแม่น้องเตี้ยมากินน้ำกัน
อยากยาได้กินแล้วมันแซ่บ
กินแล้วเราบ่อยากย่าเนาะแม่นความ
น้องเพิ่น
ป้าพี่น้อง
มักชมมักเข็มให้หายคันคอก่อนเนาะอีหล่าเนาะอืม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 เพิ่นยังคันคอคันหยังเพิ่นอยู่ไอ้เพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องปิดคลิปพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย เจ้าก็คิดอยากน้ำหมูอยู่บ่
อืม
เป็นอะไรบ่ต้องคิดนะของกินเห็นมันเผ็ดบ่
มามา
อ่า
เห็นหน้าตาสีสันเป็นตาเพชรบ่ก็เลยบ่คิดอยาก
อืมคันคันสมมุติว่าน้องเตี้ยเพิ่นเฮ็ดกินนี่ได้ซะ
เฮ็ดกิน
อ่าเพิ่นเฮ็ดกินยามใดเผ็ดกูเทื่อบ่
ก็ข่อยสั่งได้ครับเอาเพชรแล้วข่อยบ่กินน้
ข่อยสร้างว่าเฮ็ดบ่เผ็ดแต่ข่อยจะกิน
นั่นเทื่อเวลาเพิ่นจะแกล้งเจ้าได้ซะเพิ่นเฮ็ดเผ็ดอย่างเดียว
ำเฮ็ดเพชรข่อยกินอย่ามาแกงลายได้จ้ะ
เออเราเราเฮ็ดแกล้งเจ้าเจ้าก็กินแบบแกล้งแล้วเนาะแบบประชดกันเลย
ข่อยข่อยสนใจสนใจไปทางข่อยเนาะแกงข่อย
โดยโดยเนาะ
เผ็ดก็อดเอาบ่น้องปลา
ถึงว่าเอา
ไปสปาให้น้องเพิ่นกินสมแล้วก็สิปิดคลิปก่อนให้พี่น้อง
โดยโดย โดยก็สิได้ปิดคลิป
พอสมควร
โดย
ให้น้องสาวหล่า
ให้น้อง
ผู้งามเฮาพักผ่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
น้องเพิ่นพักผ่อนก่อน
อืมกินมักชมก่อน
โดยโดย
อ่าเนาะ
อ่ะ อ่ะสบายดีลูก
สบายดี
โดยสบายดีน้องเตี้ยปิ้นหน้ามาตี้สบายดีนะลูก
เตี้ยเนาะสบายดีเตี้ยเอ้ย
เออ โดย
อันนั้นสิมักแอบอยู่
แม่น
รู้ว่าเป็นยังอันนั้นน่ะ
เพิ่นแบบจักวันอะไรเพิ่นแบบอายๆเขินๆได้น้อยนึงแต่ว่ายิ้มเก่งนะ
โดย
เนาะ
โอ้เนาะอืมทุกคนเลยมาสักจังใดก็พักผ่อนซะเด้อซะเด้อเนาะยานะเก็บไว้กินตอนแรกเด้อกินตอนแรกฮะจึงนอนพักผ่อนตื่นขึ้นมาน่ะหูดังโล่งเลยบัดนี้หันใจสะดวกบัดนี้
ตอนนี้หายใจยากบ่
นี่ยังหายใจยากอยู่แล่นออกแล่นเข้าอยู่ทุกคนเลยเออจังหน่อยแล่นเข้ามาพูดคุยกับอันป้าดุ้งจังหน่อยแล่นออกว่าซั่น
ได้นอกเล่นเขาอยู่
แล่นออกแล่นเข้าหันเลยหันว่ามาเลยก็มาโลดโอ้ย เออเออเออเนาะ
สงสัยเงานอนแห้งได้นี่
อืมอืม
เออเอ้าบ่มีผู้พาเพิ่นหัวเด้
เนาะญาติแม่นอยู่หมู่คู่ก็นอนบ่เลย
อ่า แม่นน้องเตี้ยกับน้องมวยน้องมวยบัดไปนอน
ไปนอนแม่นเดือแต่เพิ่น
ยังเดือแต่เพิ่น
ก็เลยบ่มีผู้พาหัว
เนี่ย
เอ้อสิหัว
อย่าบอกได้สิไปกวนหมู่อีกกันเนาะ
<laughs> ไปกวนหมู่ให้หมู่ตื่นขึ้นมาหัวน้ำเต็งบ่ได้เลยเนาะ
เขาบ่ให้เจ้าบ่คันเจ้ากวน
ให้ก็อย่างนี้ก็ไปนำพระเจ้า
นี่
อ้า
นำไปนำไปจนเข้าหัวพู้น
ปะปะบ่ได้เนาะต้องไปง้อให้เขาหัวน้ำอย่างเดียวเนาะ
เออ
เออสัมปะอาจจะหน่อยว่าโอ้ยให้ข่อยจักเห็นข่อยว่านี่เนาะให้บ่ปากแล้วแม่เนาะน้องป่าเนาะ บ่มีหมู่ได้เห็นบ่ <laughs> โดยโดย หามเด้หาเวลาเลยฮะเบิ่งหาตานะ
โอ้
อืม
<laughs>
เฮ็ดเฮ็ด ว่า <laughs> โดยโดยอาสนอให้น้องคนพักผ่อนก่อนสะเด้อสะเด้อเนาะอ่าตามมีตามหยังเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยกินเรียบร้อยแล้ว
โดย กินเรียบร้อย
อืมเนาะสำบายดีเด้อน้องหลาเด้อสำบายดี
สบายดี อ่าเนาะแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ได้อ่า มาเห็นทางน้องปลาน้องเตี้ย อ่าแล้วก็น้องมวย มื้อนี้เพิ่นก็ตำเมนูอ่า ตำหมี่สู่อ่า เอฟ ซี กินว่าซั่นเนาะสู่อ่าพวก YouTube กินสู่พวกเฮาได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะโซซิเมอร์กะอ่าแซ่บดีเนาะกะ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องกับพบกันในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี